คนดูเหมือนขนมชั้นเลย ไม้มันเกาะ ด้วยความชื้น อิฐตรงนี้100 กว่าปีนะครับเนี่ย อิฐนี้100 กว่าปี ผมไม่กล้าแตะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมได้ผ่านมาทางนี้ ผมเห็นวัดวัดหนึ่งมันน่าสนใจมากเลย ผมเลยอยากจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม โบสถ์ปกโพอายุ 147 ปีครับ ทุกคนดู ผมอยากให้ทุกคนดู โหอย่างกับประตูกาลเวลาเลยครับ ทุกคนคอนเทนต์นี้อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันบังเอิญมาเจอก็เลยอยากมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน ซึ่งผมเองผมก็ไม่เคยเข้ามา แล้วก็ไม่เคยมาดูอะไรที่มันแบบ เก่าแก่แบบนี้มาก่อนด้วยเหมือนกันนะครับเราไปดูกัน คอนเทนต์อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่100 กว่าปี โหเงียบมาก ตอนนี้มันเป็นเวลา 5 โมงเย็นนะครับ นี่เราเข้าข้างหลัง เนี่ยทุกคนดู นี่ทุกคนดู ต้นโพดิดูรากโพดิ เกาะผนังโบสถ์147 ปี นี่ปูน อิฐมอญนี่เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนดู ดูดิ เนี่ย รากมันติดแน่นเลยนะครับต้นใหญ่แล้วด้วย ตอนนี้มันเป็นเวลาเย็นมากแล้วครับ นี่ครับ ทุกคน ตรงนี้ มีมอสขึ้นด้วยอ่ะ ทุกคนดู โอ้ยอย่างสวยเลยอ่ะมอสขึ้นอย่างสวยเลยอ่ะ มอสนี่อายุ147 ปีหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่อิฐอ่ะ147 ปีแน่นอน ดูครับทุกคนดู ผมไม่รู้จะอธิบายอะไร เพราะว่าผมเพิ่งเคยมาโบราณสถานครั้งแรก ก็คือที่นี่ครับ100 กว่าปี เนี่ยครับเผอิญเมื่อกี้เราเข้ามาด้านหลังนะด้านหน้าเขาอยู่ตรงนี้ด้านหน้าติดกับป่าช้าเลยทุกคน นั่นติดกับป่าช้าเลย เนี่ยครับ โบสถ์หลวงพ่อ ทุกคนดูทางเข้า เหมือนประตูกาลเวลาไหม ทวิภพเลย ดูดิ ดูดิ ดูดิทุกคน นี่มานี่มานี่ดู ผมจะให้ดู เดี๋ยวทุกคนดู นี่เป็นใต้ทางเข้า โอ้โห เก่าแก่มากจริงๆครับ ต้นโพ100 กว่าปี ใช่ต้นโพป่ะผมไม่รู้ว่าแต่ตอนเนี้ยรากต้นไม้อ่ะแบบคุมทางเข้าหมดแล้วอ่ะ
โพ ฝั่งนี้ลากลอยขึ้นมานู่น
โอ้โหนี่ ทุกคนดู
ลากชุดแรก
ทุกคนดู รากกลายเป็นรากลมมันจะย้อนแสงนิดนึงนะเพราะตอนนี้มัน5 โมงกว่าแล้วอ่ะ
ลากชุดแรกอยู่บนนู้น
นั่นแหละรากเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วอะครับ เดี๋ยวทุกคนดู รากเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วอะ เห็นปะมันลอยอยู่เนี่ย ความเข้าใจของผมเองนะเนี่ยเป็นรากเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว147 ปีที่แล้ว มันก็สูงขึ้นไปอันนี้ก็คือรากปัจจุบัน นี่คือรากปัจจุบันที่ดันรากชุดแรกลอยขึ้นไปดูดิ ผมว่าเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วตรงเนี้ยรากชุดเนี้ยมันน่าจะจมอยู่ในดินครับมันไม่น่าจะลอยอยู่นี้แต่พอต่อเมื่อเวลาการเวลามันผ่านไปต้นไม้มันโตขึ้น รากมันก็เยอะขึ้น แล้วมันก็เกาะกำแพง ทุกคนดู เห็นไหมครับ เหมือนในหนังเลย ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเพิ่งเคยมา โอ้เข้ามาลึกหน่อยแต่คุ้มจริงๆครับไม่เคยเห็นเลย ดูดิทุกคนดูดิ มีรอยพระพุทธบาทจำลองอยู่ด้วยครับ ผมไหว้ก่อนนะ นี่ครับทุกคน แล้วแบบร่มเย็นมากเลยนะนี่ขนาดเป็นเวลาตอนเย็นนะครับ ดูมอสดิ เงียบสงัดอยู่หน้าป่าช้าเลย เนี่ย เขาไม่ให้ข้ามกำแพงโบสถ์ด้วยนะครับตรงนี้เป็นโบสถ์เก่าห้ามข้ามด้วยนะครับเนี่ย เขาไม่ให้ข้ามด้วย ตรงนี้เป็นโบสถ์เก่า ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นโบสถ์เก่ามันต้องมีเสมาอยู่ด้านหน้าแต่ตอนเนี้ยด้วยกาลเวลามัน ด้วยกาลเวลามันน่าจะหายไปแล้วนะครับเสมาอยู่มุมนู้น ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยกล้าข้ามอะไรให้มันมั่วซั่วแล้วครับผมเห็นมันเก่ามากเนี่ยครับ ห้ามทิ้งขยะนี่เป็นประวัติของอุโบสถแห่งนี้นะครับผม ความเป็นมาโอ้โหอ่านตาลายเลยครับ ทำตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5รัชกาลที่3อะไรสักอย่างเต็มไปหมดเลย นี่ครับเสมายังอยู่ ด้านนี้เสมายังอยู่ ด้านนี้เป็นด้านหลัง ผมเข้าใจว่าตรงนี้ตรงที่เป็นศาลาที่เป็น พระพุทธบาทจำลองอ่ะน่าจะทำที่หลังนะครับ เพราะว่าดูจากหลังคาดูจากรูปทรงแล้วผมว่าอายุก็น่าจะประมาณ 8-90 ปีไม่น่าจะถึง147 ปี และเป็นเสาปูนอีกต่างหากทุกคนดู นะครับ โอ้โหขลังมากเลยครับเนี่ย ผมเพิ่งเคยเห็น
บูรณะเอามาแล้ว
ครับเขาบูรณะไปบ้างแล้วครับ
กระเบื้องใหม่
ใช่ใช่เป็นกระเบื้องดินเผากระเบื้องใหม่ครับแต่ไอ้นี่กำแพงนี่เก่าแน่นอน โอ้ย
เสียงหมาคือแบบ
เสียงหมาหอนกันระงมเลยครับทุกคนได้ยินปะ ไม่รู้ว่าหอนหรือเห่าในกันระงมเลย ผมพาเข้ามาดูผมก็ไม่เคยเห็น
แค่แวะมาเที่ยว
แค่พามาเยี่ยมเฉยๆครับตรงด้านซ้ายมือเป็นป่าช้าด้วยครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ด้านซ้ายมือเป็นป่าช้าด้วยครับผมกลัวเย็นกว่านี้ผมจะ ไม่ค่อยดีมั้งครับ <laughs> นี่ครับถ้างั้นผมขอปิดคลิปตรงนี้เลยกันนะครับก่อนที่มันจะมืดอย่าลืมแชร์ไลค์ subscribe เหมือนเดิมนะครับการใช้ชีวิตอย่าไปยึดติดครับผมไป